สวัสดีครับแฟนคลับ FC วาชั่นชาแนลนะครับ วันนี้เหมือนเดิมนะครับ เช่นเคยงวดวันที่ 16 เมษายน 2564 นะครับวาชั่นชาแนลก็จะมีเคาะหวยเหมือนเดิม เหมือนงวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมาวาชั่นชาแนลนะครับ วิเคราะห์หวยงวดวันที่ 1 เมษายน นี่คือผลงานนะครับ ผลงานวาชั่นชาแนลลงไปนะครับหวยออกข้างบนนะครับ 70 และก็ล่าง 05 นี่คือผลงานงวดที่ผ่านมา งวดต่อไปนะครับ ชอบท่านก็ไปลงทุนนะครับ นี่คือ 16 เมษายน 2564 หวยออกวันศุกร์หวยออกบนนะครับ ท่านชอบวิ่งนะครับ เลข 3 เลข 6 นั่นคือเป้าหมาย ถ้าเม็ดเดียวเน้นๆก็คือเลข 6 นะครับ ถ้ามีงบน้อยทุนน้อย ดูวงกลม 3443 3773 6446 7447 นะครับ นี่คือตัวเน้นงบน้อย สนับสนุนให้ท่านซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ อยากได้หวยดีเลขดังต้องดูวาชั่นชาแนลนะครับ ผลงานงวดต่อไปนี้จะปังเหมือนงวดที่ผ่านมาหรือเปล่า ชอบกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ แฟนคลับ FC วาชั่นชาแนลขอให้โชคดีโชคดีปังๆเหมือนงวดที่ผ่านมา งวดนี้สวัสดีครับ